ลูกละ50 บาทส้มโอ อันนี้ลูกละ100ครับขาวน้ำผึ้ง ส้มโอเพียบ มานครปฐมต้องซื้อส้มโอนะครับกับข้าวหลามครับ มะขามเทศด้วย ถุงเท่าไหร่อะยาย
120
120ครับขอถ่ายหน่อยนะ
ได้
จ้า
ถ่ายหน้าด้วย
จ้ามาอุดหนุนป้าเขาได้นะครับที่ตลาดบนนะครับตรงนี้ ข้าวหลามบะจ่างครับนครปฐมครับ อันนี้บะจ่าง ครับ บะจ่างครับเพื่อนๆข้าวหลามนครปฐมแม่เล็กบะจ่าง ครับ
อะไรคะ น้ำเข้ามาเลยค่ะเรียกไหมจ๊ะเจดีย์ทองใหม่ๆจ้า
ขนมเปี๊ยะครับ55 100ครับเพื่อนๆ ของฝากคุกกี้ กุ้งครับกุ้งแม่น้ำโลละ300ตัวใหญ่ๆเลย
เจ๊หยิบให้พี่ขอเอาตัวใหญ่พี่ขอหน่อย
หอยแมลงภู่ครับหอยหวาน กะหล่ำแปลกๆกะหล่ำม้วนกะหล่ำหัวใจครับ
ไม่เคยเห็นนะหนูเพิ่งเคยเห็น
เหรออ๋อโลละ50 บาทกะหล่ำหัวใจอะ
กะหล่ำปีมันไม่มียา กินอร่อยกว่าหวาน
รูปร่างแปลกๆเลย ตัวนั้นตัวใหญ่ครับฝั่งโน้นนะ ครับ บรรยากาศครับคึกคักดีครับ โลละ65 บาทปลานิล
ท้ายสวยไหมจ๊ะ
สวยครับ
โอเคค่ะ
ปลาก็สวย
สวยเดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อน
จ้ะปลาก็สวยครับ
เดี๋ยวออกกล้องแล้วไม่สวย
ขอบคุณนะครับ กุ้งขายดีมากครับเพื่อนๆบรรยากาศนะครับทุกคนเต็มเลยครับ กุ้งเพียบครับ โลเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเดินไม่ได้ครับ ขายดีมาก ตลาดบนครับตรงนี้ครับตรงนี้ตลาดบนซอย4ครับ ดูบรรยากาศเช้านี้ที่เมืองนครปฐมนะครับเพื่อนๆ โอ้ขายดีจริงครับอันนี้ปูครับโลละ200ปูทะเล เราเดินฝั่งโน้นไม่ได้ครับคนติด ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ โอ้บรรยากาศครับ
ตลาดมหาชัย
มีปูมีกุ้งเดี๋ยวเดินมาตรงนี้ก่อนมา สุดยอดครับ ใช่ คนเยอะมากเลย ขายดีครับวันสิ้นปีครับพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วครับเพื่อนๆดูดิ สุดยอด บรรยากาศการค้าการขายนะครับเช้านี้ที่เมืองนครปฐมครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เป็นวันที่31ธันวาคม2567นะครับวันนี้เป็นวันอังคาร วันสิ้นปีนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่1มกราแล้วครับขึ้นปีใหม่เดี๋ยวคลิปนี้ ปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดบนตลาดล่างเมืองนครปฐมนะครับ ตามมาเลยครับ เดี๋ยวเราไปตลาดบนตลาดล่างกัน ส้มโอเยอะมากครับ เดี๋ยวไปดูส้มโอก่อนมา
ผมอยากให้ท่าน ลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อนทำไมถึงต้องลองกิน เพราะถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ เนื้อจะเหนียวนุ่มอร่อย จะแตกต่างกับเฉาก๊วยตามท้องตลาด
โอ้ ลูกละ50 บาทส้มโอ อันนี้ลูกละ100ครับขาวน้ำผึ้ง ส้มโอเพียบ มานครปฐมต้องซื้อส้มโอนะครับกับข้าวหลามครับ อันนี้3ลูก200ครับลูกละ70 บาท ไปเดี๋ยวเราข้ามกันครับ มาข้ามตรงทางม้าลายนี่ ขวามือก็จะเป็นตลาดล่างครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ตลาดล่างฝั่งนี้เป็นตลาดบน นี่อะไรเอ่ย ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวแก้ว ตรงนี้เขามีงานด้วยครับวันที่26ธันวาถึงวันที่3มกรานะครับถ้าไม่ได้ไปไหนก็มาเที่ยวนครปฐมได้นะครับ อีกหลายวันอยู่ครับถึงวันที่3มกรา งานมหาธีระราชเจ้าลำลึกครับ จัดในองค์พระปฐมเจดีย์ครับเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวเราไป ตลาดบนตลาดล่างกันครับ ใช่ กระลอดจีครับเพื่อนๆ น่ากินกระลอดจี ผักผลไม้เยอะครับมานครปฐมครับมีมะขามเทศด้วย ถุงเท่าไหร่อะยาย
120
120ครับขอถ่ายหน่อยนะ
ได้
จ้า
ถ่ายหน้าด้วย
จ้ามาอุดหนุนป้าเขาได้นะครับที่ตลาดบนนะครับตรงเนี้ยฝั่งนี้ตลาดล่าง
แม่ค้าด้วยเร็วเอาลงไอ้นี่
ครับ
TikTok
ครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ ครับ
ถ่ายหลานด้วย
ครับ
TikTok ถ่ายหลานด้วยลูก
จ้าถ่ายแล้วครับป้า เดี๋ยวพาไปดูครับ ตลาดบนตลาดล่างครับฝั่งนี้เป็นตลาดล่างครับ ฝั่งนี้จะเป็นตลาดบนนะครับเพื่อนๆ ข้างในเป็นตลาดสดครับ โอ้วันนี้คนเยอะนะตลาดสดเขาอ่ะเดี๋ยวค่อยเข้าไป
บอกว่าของฝาก
ของฝากก็เยอะนะครับเพื่อนๆ ร้านของฝากนครปฐมครับ กิมจั๊ว คืออ๋อหมูแผ่น หมูกรอบนะครับ ของฝากเยอะดีนะครับ มานครปฐมต้องไม่พลาดครับของฝากครับ ขนมเปี๊ยะ
เออ
นี่อะไรอ๋อ ไปเดินข้างนอกวะไปดูข้าวหลามด้วย มานครปฐมนี่ต้องไม่พลาดนะครับข้าวหลามครับ ครับข้าวหลามบ้าจ่างครับเพื่อนๆ ครับ ข้าวหลามบ้าจ่างครับนครปฐมครับ อันนี้บ้าจ่าง ครับ บะจ่างครับเพื่อนๆข้าวหลามนครปฐมแม่เล็กบะจ่าง ครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสถานีรถไฟนครปฐมนะครับถ้าเดินตรงไปครับ ก็ถ้ามาจากกรุงเทพก็นั่งรถไฟมาก็ได้นะครับเพื่อนๆ บรรยากาศเช้านี้นะครับ ของขายเยอะดีครับมีผักสดๆเลยครับ
เลือกดูก่อนได้เลยค่ะ
ผักสดๆครับ โอ้บรรยากาศครับ โอ้วันนี้รถติด
มีอะไรจ้าดูก่อนได้เลยค่ะ10 บาท10 บาทเลยค่ะ
ผักสดๆเลยครับ
มีอะไรจ้า
เอาอะไรอีก ต้องใส่ถุง อะไรคะ น้ำให้เลยค่ะเรียกไหม่จ้าเจดีย์ทองใหม่ๆจ้า
ขนมเปี๊ยะครับ55 100ครับเพื่อนๆ
ของขวัญของฝาก
ของฝากคุกกี้ บรรยากาศเช้านี้ครับเพื่อนๆรถติดแล้ว ใช่ของฝากเยอะมีลำไยด้วย อันนี้กล่องละ120 บาท อ๋อมีแคบหมูด้วย แคบหมู มีเป็ดพะโล้ มีปลาทูครับ ว้าวรถติดแล้วครับ โอ้คนเยอะจังเลยวันนี้ดูดิ ปลาทูครับเข่งละ20 บาทปลาทูแม่กลองครับ อันนี้กล่องละ100กล่องใหญ่ ไปเดินไปโอ้รถติดครับ ใช่บรรยากาศสุดยอดครับ เรามาเดินทางนี้มา กุ้งครับกุ้งแม่น้ำโลละ300ตัวใหญ่ๆเลย
เจ๊หยิบให้พี่ขอเอาตัวใหญ่ๆพี่ขอหน่อย
หอยแมลงภู่ครับหอยหวาน โอ้บรรยากาศคึกคักดีครับเช้านี้ครับมีหางหมูด้วยเพื่อน ข้างในเป็นตลาดนะครับเดี๋ยวปุ้ยพาเข้าไปดูครับ มีข้าวหลามครับมานครปฐมต้องกินข้าวหลามครับ ไหน อันนี้ลูกอะไรพี่
ลูกอะไร
ไม่รู้จักเหมือนกัน โอ้ปลาสลิดครับเพื่อนๆ ตัวเริ่มเทิ่มเลยปลาสลิด อ๋อ แคบหมูถุงละ50 บาทนะยาย
ได้ค่ะบายบาย
ยายบอกชิมได้แคบหมู50 บาทเดี๋ยวเดินดูก่อนยาย50 บาทแคบหมูครับ
มันนะ
ปลาดุกย่างสะเดามัน
สะเดามันจ้า3 กรัม40เลยค่ะ
3 กรัม
สะเดามีนะคะ
โอ้เป็ดพะโล้ครับ ผักเยอะมากครับ มาเดินได้นะครับตลาดบนตลาดล่างเมืองนครปฐมครับ มีพุทรา ถุงละ35 บาท คนเยอะมากครับวันนี้ครับ ขายกันแบบชาวบ้านนะครับ ที่นี่มาง่ายครับมารถไฟก็ได้ครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นสถานีรถไฟนครปฐม มีแคบหมูครับเพื่อนๆน้ำพริก สะเดาเยอะเนาะช่วงนี้
ประหวานสะเดามีจ้า
เลือกมาเลยเป๊ะ เลือกเลยจ้ะ
อันนี้เนื้อครับ
อย่างเดียว
โอ้ คนเยอะมากเลย ตลาดบนครับตรงนี้ครับ ซอย 4เดี๋ยวไปดูปลา โอ้ ทุกคนเยอะมาก เดี๋ยวไปดูปลากัน เดินไม่ได้ครับ
อันนี้กะหล่ำอะไรมัน
กะหล่ำแปลกๆกะหล่ำม้วนกะหล่ำหัวใจครับ
ไม่เคยเห็นนะ
กะหล่ำหัวใจ
เหรออ๋อโลละ50 บาทกะหล่ำหัวใจ
กะหล่ำปีมันไม่มียา กินอร่อยกว่าหวานกว่า
รูปร่างแปลกๆเลย อันนี้ดูปลาครับเพื่อนๆปลานิล โลละ65 บาทปลานิล มาดูปลาใกล้ๆเลย โอ้โหปลานิลครับโลละ65 บาท
ราคาเดียวกัน65เหมือนกัน
โอ้ตัวนั้นตัวใหญ่นะฝั่งโน้นนะ ครับ บรรยากาศครับคึกคักดีครับ โลละ65 บาทปลานิล
ท้ายสวยไหมจ๊ะ
สวยครับ
โอเคค่ะ
ปลาก็สวย
เดี๋ยวไปแต่งหน้า
จ้ะปลาก็สวยครับ
เดี๋ยวออกกล้องไม่สวย
ขอบคุณนะครับ
สแกนได้ไหมที่ร้าน
เดี๋ยวปุ้ยพามาดูฝั่งนี้ครับเพื่อนโอ้โห เดินไม่ได้ต้องมาเดินทางนี้มานี่ ร้านกุ้งขายดีมากครับเพื่อนๆบรรยากาศนะครับดูคนเต็มเลยครับ กุ้งเพียบครับ โลเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเดินไม่ได้ครับ ขายดีมาก ตลาดบนครับตรงนี้ครับตรงนี้ตลาดบนซอย4ครับ ดูบรรยากาศเช้านี้ที่เมืองนครปฐมนะครับเพื่อนๆ โอ้ โหขายดีจริงครับอันนี้ปูครับโลละ200ปูทะเล เราเดินฝั่งโน้นไม่ได้ครับคนติด ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ ก็ โอ้โห สุดยอดครับบรรยากาศคนก็ซื้อไปฉลองปีใหม่กันมั้งครับคืนนี้ครับเขาดาวครับ ตลาดบนครับตลาดล่างครับ อ๋อกล้วยทุบ โอ้น่ากิน
เหนียวปิ้งอร่อยนะจ๊ะของโบราณค่ะ โบราณอร่อยนะจ๊ะ
มันเยิ้มๆเลย น่ากินดีครับ โอ้บรรยากาศครับ
ตลาดมหาชัย
มีปูมีกุ้งเดี๋ยวเดินมาตรงนี้ก่อนมา สุดยอดครับ ใช่ คนเยอะมากเลย ขายดีครับ วันสิ้นปีครับพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วครับเพื่อนๆดู สุดยอด บรรยากาศการค้าการขายนะครับเช้านี้ที่เมืองนครปฐมครับเพื่อนๆ ครับ อันนี้ โอ้บรรยากาศครับ นี่ปลาอะไรปลาทับทิม โอ้ปูโลละ200อ่ะ ปูโลละ200โอ้หอยแครงครับเพื่อนๆโลละ100อ่ะหอยแครง ขายดีมากครับ โลละ100ครับ หอยแครง บรรยากาศสุดยอดเลยครับ ยังไม่หมดอีกอ่ะ หอยแมลงภู่หอยแครงโลละ100
หอยแครงโลละ100อ่ะ
ปุ้ยคงไม่ได้เข้าไปข้างในตลาดนะครับเพื่อนๆคนมันเยอะจริงๆครับวันนี้ครับ ก็เพื่อนๆที่ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยด้วยนะครับเพื่อนๆดูครับ ขายดีมากครับ คนเยอะเลยครับวันนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้ปุ้ยอยู่ที่ตลาดบนตลาดล่างเมืองนครปฐมนะครับ ดูบรรยากาศดิครับ สุดยอดเลยวันนี้ โอ้ คึกคักกว่านี้ไม่มีแล้วครับตลาดบนนครปฐมครับ ดูปูกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ260 บาทอ่ะ นี่ก็เห็นอยู่
ดูปูดิ ปูอะไร200
ปู200ดูคนครับดูบรรยากาศครับเพื่อนๆสุดยอดครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณครับสวัสดีครับ